กว่าที่พวกเขาจะสถาปนาตนเองจนขึ้นมาเป็นราชันแห่งยุโรปนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ง่าย อุปสรรคขวากหนามมหาศาลที่ต้องฟันฝ่าจนสุดท้ายสามารถพิชิตแชมป์ และนี่คือเส้นทางสู่แชมป์ของทีมชาติสเปนใน euro 2024 สวัสดีครับวันนี้อยาก Filming TV จะพาเพื่อนๆมาพูดคุยกันในเส้นทางสู่แชมป์ยูโร 2024 ของกระทิงดุสเปนครับณวินาทีตรงนี้สเปนเป็นเจ้ายุโรปแบบเต็มตัวและเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาไล่เลียงเส้นทางของพวกเขากันครับก่อนที่จะมาถึงบัลลังก์แชมป์ยุโรปว่าพวกเขานั้นฟันฝ่าอุปสรรคอะไรกันมาบ้าง ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนมาถึงนัดชิงชนะเลิศและขึ้นไปเถลิงบัลลังก์เจ้ายุโรปได้สำเร็จโอ้มันเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างสมศักดิ์ศรีกับการเป็นแชมเปี้ยนจริงๆนะครับสำหรับทัพกระทิงดุในปีนี้ สเปนครับถูกจัดอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกลุ่มกับทั้งอิตาลีโครเอเชียและอัลเบเนียนับเป็น Group of Death ของยูโร 2024 ในครั้งนี้เลยทีเดียวและนัดแรกที่พวกเขาต้องเผชิญก็ไม่ใช่งานง่ายกับการต้องเจอกับโครแอตครับโครเอเชียดีกรีรองแชมป์โลก 2018 และดีกรีอันดับ 3 ฟุตบอลโลก 2022 โอ้โหไม่ใช่งานง่ายไม่ใช่งานหมู เจอกันในนัดแรกครับหลายคนคาดการณ์ว่าในนัดนี้ไม่ใช่งานง่ายของสเปนอาจจะ มีการแบ่งแต้มกันคนละ 1 คะแนนทีมละ 1 คะแนนหรือสเปนอาจจะพลิกล็อกแพ้เลยก็ได้เพราะว่าเจอโครเอเชียไม่หมูแน่นอนแม้โครเอเชียจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องถ่ายเลือด อาจจะต้องผัดใบอะไรเล็กน้อยมีการปรับเปลี่ยนนักเตะบ้างในบางตำแหน่งใบเก่าล่วงโรยไปใบใหม่ก็เพิ่งเติบโตขึ้นมา หลายคนว่ามองว่าโครเอเชียน่าจะมาเหมือนกันแต่สุดท้ายพอลงสนามไปจริงๆระบบยุทธวิธีการเล่นแท็กติกและสิ่งที่เดลาฟวนเต้ ฝึกซ้อมให้กับลูกทีมและถ่ายทอดจิตวิญญาณของเขาลงไปให้กับลูกทีมทุกคนมันแสดงให้เห็นเลยครับตั้งแต่นัดแรกที่สเปนลงเตะในยูโรครั้งนี้มันคือการประกาศศักดาว่าพวกเขานั้นมาเพื่อแชมป์อย่างเต็มตัวเริ่มเกมขึ้นมาเกมนี้ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายนะครับเพราะว่าโครเอเชียก็มีการเดินเครื่องเข้าหาสเปนเหมือนกันพยายามวิ่งเพสวิ่งบีบแต่เพียงจังหวะเสี้ยววินาทีตรงนั้น จังหวะไหลช่องเข้ามาแล้วเป็นอัลเบโร โมราต้าหลุดเข้าไป ยิงผ่านตัวโดมินิก ลิวาโควิชให้สเปนออกนำไปก่อน 1-0 โอ้โหมันยอดเยี่ยมจริงๆครับและหลังจากนั้นอีกเพียงแค่ 2-3 นาที มันเป็นโอกาสของฟาเบียน ลูอิสครับได้ล็อก ในบริเวณกะโหลก หัวกะโหลกของกรอบเขตโทษแล้วก็ซัดเข้าไปตรงตะข่าย 2 ลูกเกิดขึ้นและเป็น2ประตูของทางฝั่งสเปนในเวลาเพียงแค่3นาทีห่างกัน หลังจากนั้นครับในช่วงก่อนหมดครึ่งแรกเป็นแดนนี่กาบาเคาอีก ที่ชาร์จลูกเปิดจากข้างหลังเข้ามาแล้วก็พุ่งมาชาร์จบอลเสียบตะข่ายเข้าไปให้สุดท้ายแล้วสเปนนั้นหนีห่างไปเป็น 3-0 ตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรก ในช่วงครึ่งหลัง สเปนอาจจะมีผ่อน tempo ของเกมลงบ้างแต่สุดท้ายครับก็เอาชนะโครเอเชียไปได้3-0 ถือเป็นชัยชนะที่ขาดลอยมันเป็นผลดีกับสเปนตั้งแต่เรื่องสกอร์เรื่องรูปเกมเรื่องขวัญกำลังใจรวมไปถึง3แต้มแรกที่เก็บได้รวมไปถึงเรื่องประตูได้เสียในรอบแบ่งกลุ่มด้วยมันทำให้สเปนลอยลำขึ้นไปเป็นจ่าฝูงตั้งแต่นัดแรกที่พวกเขาลงเล่น หลังจากนั้นครับ ในกลุ่ม B มันไม่ใช่กลุ่มที่ง่ายเลยต้องโคจรมาเจอกับอาซูรี่อิตาลีที่เป็นหนึ่งในคู่ปรับตลอดกาลของสเปนเลยก็ว่าได้เจอกันในยูโร 2012 เป็นสเปนที่เขี่ยอิตาลีปราบอิตาลีและทำอิตาลีบอบช้ำในนัดชิงจนมาถึงยูโร 2020 อิตาลีเอาคืนสเปนบ้างด้วยการปราบสเปนคืนในรอบรองชนะเลิศ และสุดท้ายครับมาโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งในฟุตบอลยูโร 2024 บนผืนแผ่นดินเยอรมันและครั้งนี้สเปนสอนบอลอิตาลีพูดคำนี้เลยก็ว่าได้รูปเกมทุกสิ่งทุกอย่างมาแสดงให้เห็นว่าสเปนมาแบบที่พวกเขา ลงไปแล้วแสดงความเป็นคลาสที่เหนือกว่าอาซูรี่อย่างชัดเจนรูปแบบการเล่นการเข้าทำในเกมลุกไม่เปิดโอกาสให้อิตาลีทำเกมลุกเข้ามาหาพวกเขาเลยและสุดท้ายครับ เป็นประตูในนาทีที่ 55 จากริคาโด คาลาฟิอรี่ทำเข้าประตูตัวเอง แต่ด้วยรูปเกมทุกอย่างสเปนเหนือกว่าแบบ 100% และแม้จะเป็น own goal ในนัดนี้แต่ว่า ด้วยหลายสิ่งหลายอย่างมาแสดงให้เห็นว่าสเปนเนี่ย outclass กว่ากันเยอะครับแล้วในนัดนี้อิตาลีทำเกมแทบไม่มีโอกาสยิงใส่สเปนเลยถ้าเทียบตามหน้าสถิติมีโอกาสยิง4และเข้ากรอบเพียง1หลังจากนั้นไม่มีอะไรอีกเลยทำเกมไม่ได้ขึ้นเกมไม่ได้และในนัดนี้ครับที่ปราบอิตาลีมันคือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆของเดลาฟอนเต้และสเปนว่าพวกเขามาถูกทางแล้วและประกาศศักดาในยูโร 2024 ครั้งนี้แบบเต็มปากและเต็มตัวว่าพวกเขามาจริงๆและให้จับตาสเปนชุดนี้ไว้ให้ดีๆหลังจากนั้นครับการชนะ2นัดรวดของสเปนมันหมายความว่าพวกเขาการันตีเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแน่นอนแล้ว แม้จะยังคงเหลือเกมในรอบแบ่งกลุ่มอีก1นัดในการเจอกับอัลเบเนียการเจอกับอัลเบเนียเดลาฟอนเต้ rotation เกือบทั้งชุดครับพักตัวหลักพักผู้เล่นขุมกำลังสำคัญที่กำศึกมาก่อนหน้านี้2แมตช์และพัก หลายคนเลยทีเดียว เอาตัวสำรองที่ยังไม่ค่อยได้รับโอกาสลงไม่ว่าจะเป็นโคเซลูเฟรานตอเลสโอยาซาบาลดานิโอโมซูบิเมนดี้รวมไปถึงมิเกลเมริโนก็เปลี่ยนหลายคนนะครับตั้งแต่ล่างขึ้นไปตรงด้านบนเลยแนวรุกแนวรับเปลี่ยนหมด พักพวกโรดิโก้อะไรพวกนี้ให้นักเตะที่เป็นแกนหลักที่กำศึกมา2นัดก่อนหน้านี้ได้ผ่อนคลายแล้วก็ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อมากจนเกินไป แม้จะ rotation แต่ขุนพลพรรคของสเปนในม้านั่งสำรองมันคือ เกรดที่สามารถลงตัวจริงได้เลยจนสุดท้ายก็สามารถเอาชนะอัลเบเนียและก็คว้า3แต้มไปได้ในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มและเก็บ9แต้มเต็มในการอยู่กับ Group of Death กลุ่ม B แบบที่เรียกได้ว่า masterpiece และ outclass ครับหลังจากนั้นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายโคจรมาเจอกับจอร์เจียไม่ใช่งานที่ยากมากและจอร์เจียเป็นทีมที่มี ranking แทบต่ำแทบที่สุดในยูโร 2024 ในครั้งนี้ จอร์เจียก็เป็นหนึ่งทีมที่ค่อนข้างเป็นทีมที่น่าจับตามองและสร้างปาฏิหาริย์ในการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายมาได้และปราบโปรตุเกสในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มด้วย การมาเจอกับสเปนครับหลายคนก็มองว่าสเปนน่าจะเอาตัวรอดไปได้แต่ก็ไม่ประมาทจอร์เจียเพราะเขาทำให้เห็นแล้วว่าพวกเขาก็มีคลาสพอสมควรในแง่ของเกม Counter Attack ด้วยการมีกุนซืออย่างวิลลี่ซายอรวมไปถึงการมีตัวความหวังอย่างมิคาตาเซ่รวมไปถึงทาง คาวาสเคเลียและยังมีผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมอย่างทางมามาดัชวิลลี่ มันเลยทำให้เป็นหนึ่งในคู่ต่อสู้ที่น่าสนใจพอสมควรและก็ตั้งคำถามไปถึงฝั่งสเปนว่าสเปนจะกดดันหรือไม่เมื่อต้องเจอกับบอลที่อุดและรอสวนแบบจอร์เจียแต่สุดท้ายครับสเปนลงเล่นในนัดนี้แม้จะโดนนำก่อนจากการทำเข้าประตูตนเองของโรแบนเลนมองนะครับในการเปิดเข้าไปแล้วบอลมัน ไม่มีโอกาสที่จะสกัดออกจริงๆไปเด้งเลนมองแล้วก็เป็น own goal ของทางฝั่งสเปนทำให้จอร์เจียนำก่อนแต่หลังจากนั้นสเปนมาแก้ตัวและยิง4ประตูรวดจากโรดี้ฟาเบียนลูอิสนิโกวิลเลียมและปิดกล่องด้วยดานี่โอโมแบบที่เรียกได้ว่าเลียงหน้ากันยิงเลยทีเดียว ขุนพลพรรคของสเปนในชุดนี้ครับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มมาจนถึงรอบ 16 ทีมมันแสดงให้เห็นเลยว่าสเปนเนี่ยมีหลายคนที่พร้อมจะจบสกอร์ได้ไม่ได้มีนักเตะคนคนใดคนหนึ่งที่เป็นตัวความหวังแบบ 100% และเป็นเดอะแบกของทีมทุกคนสามารถเลี้ยงหน้ากันยิงได้หมดและมีอาวุธลับมีทีเด็ดสำหรับแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไป สุดท้ายปราบจอร์เจียได้ครับและต้องเข้ามาเจอกับ อินซีเล็กเยอรมัน คู่รักคู่แค้นตลอดกาลหนึ่งคู่ที่หลังๆไม่ค่อยได้เจอกัน และเจอกันทีไร มีจุดไคลแม็กซ์ให้ได้จับตาตลอดตั้งแต่ยูโร 2008 ที่เจอกันในรอบชิงและสเปนทำแสบเยอรมันมาจนถึงบอลโลก 2010 ที่เยอรมันเจอสเปนย้ำแค้นอีกครั้งเจอสเปนทำแสบอีกครั้งจากลูกโหม่งของกาเลสปูโยและครั้งนี้ครับมาเจอกันก่อนหน้านี้มีเจอกันในเนชั่นลีกสเปนอัดเยอรมันไป 6-0 มีเสมอกันด้วยในบ้านของเยอรมัน 1-1 แล้วมันแสดงให้เห็นเลยว่าสเปนเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมาและเป็นงูเหลือมกับเชือกกล้วยของเยอรมันอย่างแท้จริง สุดท้ายครับการเจอกันในครั้งนี้ มันเป็นเกมที่โคตรบ้าโคตรระห่ำทั้งคู่ใส่กันแบบ คาร์ด ใกล้เคียงกันมากๆมันเป็นฟุตบอลที่มาด้วย IQ มาด้วยระบบมาด้วยคุณภาพจริงๆของทั้งฝั่งเยอรมันและสเปนสู้กันแบบทุกตารางหน่วยทุกตารางเซนทุกตารางเมตรของสนาม การเผชิญหน้ากันของแดนกลางแนวรับและเกมรุกที่มีโอกาสได้ยิงนอยเออร์ต้องออกแรงอูไนซิมอนก็มี จนสุดท้ายครับครึ่งแรกยังคงกินกันไม่ลงแต่ดูเหมือนว่าเกมของทางฝั่งสเปนจะเหนือกว่าเยอรมันเล็กๆพอเกมกลางสนามของเยอรมันค่อนข้างมีปัญหาพอเจอเกมที่บูบูและคุณภาพเหนียวแน่นทักษะเชิงฟุตบอลสูงของทางฝั่งสเปนฟาเบียน ลูอิส โรดิโก เฮนนันเดส แม้จะต้องเสียเปดี้ไปตั้งแต่ต้นเกมแต่การลงมาของดานนี่โอโมมันชดเชยและมันคุณภาพไม่ต่าง เผลอๆอาจจะดีกว่าเปดี้ด้วยซ้ำในแง่ของ ทักษะและ การตัดสินใจในบางจังหวะ ครึ่งแรกจบกันไป 0-0 ครับเปิดมาในช่วงครึ่งหลัง สเปนออกนำเร็วจากจังหวะไหลถวายพานของลามินยาเมามาให้ทางดานี่โอโมที่เปลี่ยนตัวลงไปนั่นแหละแล้วก็ยิงเร็วผ่านตัวนอยเออร์เข้าไปอันดิดไม่ทันเข้าประกบ สเปนออกนำไปก่อนครับแต่หลังจากนั้น โอ้โหเยอรมันมาเป็นคลื่นพายุเปลี่ยนแท็กติกเทไพ่หมดหน้าตักเปลี่ยนเป็นเล่นหน้าคู่ nagelsmann ใส่ทุกอย่างที่มีเพราะเยอรมันจะไม่แพ้ในบ้านตนเอง เททุกอย่างเท่าที่ลงได้ครับคายฮาวเวตนิคาร์ดฟูคุกโทมัสมูเลอร์โอ้โหยามามูเซียล่าฟอเรียนเวียตลงไปแทนซาเน่ ทุกสิ่งทุกอย่างใส่หมดหน้าตักจนกระทั่งนาทีที่ 88 89 มิเทนสตัด ตักเข้าไปในกรอบเขตโทษคิมมิดมงตั้งมาและเวียต half volley บอลเช็ดเสาเข้าประตูณวินาทีตรงนั้นโมเมนตัมมันโยนไปที่เยอรมันแบบเต็มที่ครับ ตีเสมอ1-1ในนาทีบาปและเยอรมันกำลังจะ comeback แต่สุดท้ายครับ จบ90นาทีเสมอ 1-1 และต้องต่อเวลาอีก30นาทีใครๆเห็นก็มองไปว่าถึงดีกาแน่นอนแต่สเปน หัวจิตหัวใจและนี่คือหนึ่งในจุดเด่นที่เป็น DNA ผู้ชนะที่เป็นเครื่องหมายการค้าที่เป็น character ของสเปนในทัวร์นาเมนต์นี้เลยก็ว่าได้คือการกัดไม่ปล่อยและไม่ว่าพวกเขาจะ โดนนำหรือโดนตีเสมอในนาทีบาปไม่มีโมเมนตัมที่ยวบเดลาฟอนเต้พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้นักเตะทุกคนให้ผู้เล่นทุกคนอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบและค่อยๆดึงเกมดึงโมเมนตัมของตนเองกลับมาสู่เกมอีกครั้ง เยอรมันมีช่วงผ่อนเกมจนสุดท้ายครับในช่วงต่อเวลาเสี้ยววินั่นแหละ จังหวะเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษดานิโอโม และมิเกลเมริโนกระโดด take ตัวโหม่งโล่งๆ 2-1 สเปนออกนำเยอรมันและปิดเกม 2-1 จบเลยครับ เพียงแค่เสี้ยววิที่เยอรมันผ่อนเกมลงไปเพียงแค่เสี้ยววิที่เยอรมันเสียสมาธิจุดตรงนั้นคือจุดตายของเยอรมันและสเปนเข้ารอบ4ทีมไปเจอกับฝรั่งเศส การเจอกับฝรั่งเศสมันคืออีกหนึ่งโจทย์ของเดลาฟอนเต้และสเปนครับที่ต้องเจอกับทีมระดับรองแชมป์ยูโร 2016 รองแชมป์โลก 2022 แชมป์โลก 2018 โอ้มันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนมีทั้งเอ็มบัปเป้แม้ว่าจะอาจจะไม่สมบูรณ์ในซีซั่นนี้แต่สุดท้ายแล้วก็ถอดหน้ากากลงเล่นโดนนำไปก่อนด้วยเอ็มบัปเป้เปิดเข้าไปโกโลมัวนี่โมและฝรั่งเศสออกนำแต่หลังจากนั้นครับสเปนค่อยๆตั้งสมาธินำก่อนและตีเสมอได้เร็วโมเมนตัมเกมกลับมาทันทีลามินยามาลปั่นสุดสวยนอกกรอบเขตโทษและเสียบสามเหลี่ยม สเปน 1-1 ครับหลังจากนั้น ดานิโอโม หลังจากลามินยามาลตีเสมอ3นาทีดานิโอโมจัดให้ แตะเข้าขวาแล้วซัดเต็มข้อบอลไปโดนชูนคุนเด้เปลี่ยนทางเข้าประตูยังไงวิถีบอลเข้าประตูอยู่แล้วลูกนี้สุดท้ายก็เป็นประตูของดานิโอโมครับ และสุดท้ายสเปนก็เอาตัวรอดจากรอบรองชนะเลิศที่เจอกับฝรั่งเศสมาได้ 2-1 แบบที่เรียกได้ว่า ยอดเยี่ยมและ masterpiece จริงๆและเข้าชิงกับอังกฤษที่มาจากสายล่าง โอ้โหเกมนี้อังกฤษมากับดวง มันคือคำพูดที่หลายคนพูดกันสเปนมากับฝีมือมันคือสิ่งที่หลายคนยกย่องครึ่งแรกสู้กันได้อย่างสูสีอังกฤษทำการบ้านมาดีขึ้นแม้จะตะกุกตะกักมากๆในช่วงก่อนหน้านี้ แต่ว่าค่อยๆยกระดับตนเองขึ้นมาสู้กับสเปนได้แบบน่าสนใจจนกระทั่งนาทีที่ 47 ในช่วงครึ่งเวลาหลังครับอังกฤษเหมือนเสียสมาธิ ยามาลตัดเข้าในและไหลให้ทางนิโกวิลเลียมคู่หูวิ่งมาแปะเสียบตะข่ายให้ทางสเปนออกนำ 1-0 ครับหลังจากนั้นอังกฤษก็เทไพ่หมดหน้าตักเหมือนกันปล่อยทาง โอเลวัตกินโคพาเมอร์โอ้โหใส่ทุกอย่างเท่าที่มีลงไป จนกระทั่งในทีที่ 73 จังหวะสัมผัสบอลไม่กี่จังหวะของโคพาเมอร์นั่นแหละ Saka ไหลให้จูดแปะกลับมาและพาเมอร์วิ่งมายิงเสียบตะข่ายอังกฤษตีเสมอ 1-1 โอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนว่าจะยืดเยื้อเหมือนว่าจะต่อเวลาและอาจไปถึงดีกาอีกแล้วแต่สเปนไม่ทำให้เป็นเช่นนั้นเพราะเมื่ออังกฤษมีจังหวะเสียสมาธิและผ่อนเกมลงไปเพียงเสี้ยววิครับ มิเกลโอยาซาเบลจัดให้คูคูเรย่าเปิดเข้าไปและโอยาซาเบลวิ่งเข้ามาชาร์จให้สุดท้ายครับ สเปนแซงนำ 2-1 และนั่นคือประตูชัยส่งสเปนเป็นเจ้ายุโรป นี่คือสิ่งที่เป็นตัวตนนี่คือสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์และนี่คือสิ่งที่เป็นสเปนในทัวร์นาเมนต์นี้จริงๆครับคือการที่พวกเขา ไม่ยอมให้โมเมนตัมตกไปเป็นของคู่ต่อสู้และแม้ว่าคู่ต่อสู้จะผ่อนเกมแม้แต่วินาทีเดียวพวกเขาจะไม่ทิ้งโอกาสตรงนั้นให้หลุดลอยไปและพร้อมจะเปลี่ยนโอกาสตรงนั้นให้เป็นจุดดับฝันของคู่ต่อสู้ได้ทุกวินาที สเปนในชุดนี้ไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวสำรองลงไปเปลี่ยนตัวจริงลงไปเปลี่ยนใครลงไปก็ได้เล่นได้หมดและขอแค่มีโอกาสให้เขาเพียงเสี้ยววินาทีครับสเปนกัดไม่ปล่อยจริงๆและไม่ยอมให้โมเมนตัมตกไปเป็นของฝั่งตรงข้ามค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆครองเกมและทำให้เกมเป็นเกมของพวกเขาเองสุดท้าย นี่คือสูตรสำเร็จที่เดลาฟอนเต้คิดค้นขึ้นและใส่ทุกอย่างลงไปในหัวจิตหัวใจของลูกทีมให้วาดฝันของพวกเขาจากความฝันให้กลายเป็นความจริงได้และสุดท้ายสเปนทำได้ครับ2-1 กับการยิงชนะอังกฤษมันหมายความว่าพวกเขาเพียงพอที่จะเป็นแชมป์ยุโรปในปีนี้และนี่คือเส้นทางสู่แชมป์ของกระทิงดุสเปน ในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลยูโร 2024 ครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำกันด้วย มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยวันนี้YFLMY TV ลาไปก่อนสวัสดีครับ